กินขา้าวห้างข้า,หหาไหนลูกกินงงจ้อไข่ไก่เนื้อชมหมักคืออุกที่ปลาจอมเครือต้นไมาในภักเครือข้าวจ้อมล้อหมักตีอันอันขาตาต้อนกันมากหน่อยเออในหนังป้องอจังลารอบเยอะจังล่าระลนะอ,อ๋อวัอนได้กินข้าวจ้อมกันค่ะสองก็ค่ะต้นไม,ม้ไม่กินน่าลอยลงน่าลอยปังในเขานะใช่ไหม พขาถออเยอะเ้อะโลนหายังเลมากมนที่กมานใจมีไอ้เหนือไอ้อยังมากกเมีเอรู้พาพก็ม่นำไปน้องเขามากินจอมกันค่าเนี่ยว่ะไม่อะงอ่องอจอนังล้าเลยไ่เไมอีงอจ้อแต่สีเนี่ยกินแต่เสีอิกินอีงอกินอีกว่าก็ไม่ไปน้องเขาัน้ะนนะ วัน,นปีเจ้าไอเลี้ยงเขาไอตาเขาปันมากาไรกูสูงจนถูงชิงิงแบบจักรังอะไรสาธุสาธุก่อนหน่อยย้อนนไค่โคลงนี่วันจันเออ วานหรอวมงกม้อหลวงกินข้าวอย่าม hmm? uh ้อวะมาลูกๆลานเคิร์มกินข้าวจมไนหลงอะนึกสมกับหนังป้องอัาโหลเอ้ยกินเจ้าใค่อีมโมพัก กินกินเยอกำกอีเมื่อย็นได้หรอเลมเนลหนึ่งหมีช่องมีชาหมี่ิงมี่าหมี่หมีเจียนหมี่เตี้ยนหมี่เกามี่นอ้โลแทงซาหมี่เป็นพักสิสองหม่นะไม่ละทำหม้อเห็ดกินเห็ดยำกันหนาลงนอนนนั้นไม่กินาม่กินกุอวันลเปานนั้นม่กินกองวัน มิจเจเป็นไงอ่ะกูวันมีสองสามเียป่อกานี่เปมิจเจหรอมิจเจหล่ะล่ะอืมพักเขาจ้าเลยล่ะนะหลานอ่ะใียจังมะใช่เป็นหินเย่างหรอเพราะคือเขาจ่อว่ะอีงอจ้อว่ะััโต้นมาโคว่ะปัดเถอะสองวันวันเลย อีกงอเจกับเนอหมูเจลุงยอนเดกยังอีงอเจกับเนหมูจดเลือกอันเด้อลุงยอนเดเลืกนื้หมูอ่ะนายหลงเหรออีงอจเนื้อจเกับปุยอนเป็นหนึ่งปีเลยกินปอกสองปอกไยมันซูมีนะ <laughs> ลุงย้อนว่าม,มาหนาไหนหลงทางปันทางปีเตี้ยมาชื่อมาปัาไทาล่างนนออกอลอเมืม่อวานนทำได้กินมันเป็นยำเขาเช่นเมื่อวาไพักกินเจกินจอดเนาะกำเปนใครตายเป็น,นต้องหนหลงกันเนี้ย,ยนีน่นา่ชมก็ชม

อขนนเมื่พุก่าพุกมันจะเป็นอียงระก็แม่เมื่อพุกอ่ะมื่พุกนีเลียกใจกินเลยเขาจ้องอะไรก็เอามาตั้งเครื่องวะก็แมมาตั้งเครื่อง่ะสมานกินได้ามตั้งเื่องพักโต๊ดมาว่ะอีงอจ้อว่ะคือเขาว่ะพี่น้องพักคาก็ ผักวันละหลายพักเมืองใต้หลายค่เนี่ยวันน่ะเนาะวันอ่ะจังเปล่วกังใจอ่ะกับนายหลวงแต่กินแป๊ะข้าวมดพี่น้องเขาย้อนกินข้าวกันค่ะไมิโซะกุ๊กก็ค่ะคุ้มค่ะ